สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ฮะ จะขอมาพูดถึงสเปครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่ายปีกนก Honda นั่นก็คือ Hawk สิบเอ็ด Neo Style Cafe Racer ที่ก่อนหน้านี้ทาง Honda เจ พี ได้ปล่อยคลิป teaser มันออกมา รวมไปถึงได้พาฟังเสียงท่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่รับชมรับฟังนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนแล้วก็ description ทางด้านล่าง โอเคครับ ขอมาเข้าที่รายละเอียด detail รถกันเลย อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเป็นรถในรูปโฉม เอ็น เอส ซี แต่เขาจะทำตลาดที่ไม่เหมือนกันกับตัว ซี บี พัน อาร์ เนื่องจาก ซี บี พัน อาร์ จะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบ หนึ่ง ลิตร แต่ตัวนี้ครับใช้พื้นฐานเครื่องยนต์บล็อก หนึ่งพันหนึ่งร้อย จากตัว Africa Twin แล้วก็ตัว เอ็น ที หนึ่งพัน และไม่เพียงเท่านั้นครับ แฮนด์ก็ใช้เป็นแบบแฮนด์จับโช้ค แล้วก็มีการสวม cowling ด้านหน้า ให้ออกมาในสไตล์ของ Cafe Racer นั่นเอง แต่สำหรับตัวรายละเอียด detail ของมันนั้นก็มีความแปลกตาอยู่สักหน่อยครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่ที่เป็นรถแนว Cafe Racer มักจะมากับตูดมด ซึ่งเจ้า Hawk สิบเอ็ด นี้ครับ ก็จะมากับเบาะแบบชิ้นเดียวแบ่งแยก สอง ตอนโดย step ของผู้ซ้อนนะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบตอนราบ สำหรับกระจกมองข้างทรงกลมครับ ตำแหน่งยึดดูจะแปลกตาสักหน่อยเพราะว่าถูกยึดออกมาจากบริเวณแผงคอทางด้านในชุด cowling ด้านหน้า แต่ดูแล้วก็น่าจะให้ความสะดวกสบายคล่องแคล่วในการมุดรถติดมากกว่ากระจกที่ยึดบริเวณปลายแฮนด์ ขอมาเข้ากันที่สเปครายละเอียดของตัวเครื่องยนต์กันเลยครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ สอง สูบ twin Single Overhead Camshaft แปด วาล์ว มีความจุสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสอง พี เอส ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดออกมาที่ หนึ่งร้อยสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที มันคือขุมพลังเดียวกับ Africa Twin แล้วก็ เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตามที่ผมได้บอกไปนั่นแหละครับ แต่ว่าระบบส่งกำลังตอนนี้จะมีเพียงชุดเกียร์แบบ manual หก speed คลัตช์มือเพียงเท่านั้นยังไม่มีเกียร์แบบ ดี ซี ที ให้เลือก โดยตัวเกียร์ หก speed manual นี้จะมาพร้อมกับระบบ Assist Slipper Clutch ตัวชุดเฟรมเป็นแบบ Semi Double Cradle Frame หรือเรียกง่ายๆ เฟรมเหล็กเปคู่ ตัวชุดระบบกันสะเทือนครับ อย่างที่เห็นเลยก็เป็นโช้ค Upside Down จากโชว่าแบบ เอส เอฟ เอฟ บี พี มาพร้อมขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ทางด้านหลังเป็นโช้คต้นเดี่ยวที่มาพร้อมกับ sub tank ปรับ preload ได้ วางอยู่บนสวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่พร้อมกระเดื่องทดแรง Pro-Link ด้านระบบเบรกครับ ก็จะเป็นจานดิสคู่หน้าขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊ม Radial Mount Caliper สี่ pot จากนิชชิน ส่วนทางด้านหลังเป็นจานเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ หนึ่ง pot จากนิชชิน และแน่นอนว่ามาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ด้านรายละเอียดตัวชุดล้อจะเป็นชุดล้อแบบ ห้า ก้าน ตัว Y เฉียง สวมยางหน้าไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ด้านหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด สำหรับตัวเลขมิติอื่นๆนะครับ ตัวรถจะมีความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักตัว Dry Weight อยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ กิโลกรัม มี Ground Clearance อยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตร และมีความจุถังน้ำมัน สิบสี่ ลิตร ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี รอบคัน หน้าจอมาตรวัดจะเป็นทรงถ้วยกลมแบบดิจิตอล มีโหมดขับขี่ สี่ รูปแบบ Sport Standard Rain แล้วก็ User ซึ่งจะสามารถปรับเซตในส่วนของ Power Mode Engine Brake Control แล้วก็ระดับของ Traction Control หรือที่เรียกว่า Honda Selectable Torque Control ได้ ด้านราคาเปิดตัวที่ญี่ปุ่นจะเคาะออกมาที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน เยน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท ส่วนประเทศไทยจะเข้ามาขายจะมาเปิดตัวเมื่อไหร่ก็คงต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนยังไงก็อย่าลืมติดตามที่ Channel ของเราเอาไว้ด้วยครับ รวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ